มันเขามาวานไว้บ่วะ มันหอนที่มันลง มันลงโบกเรื่อยๆ มันสั่นไปโยกไปแล้ว โอ้ผมเขามาล็อกใจหลัง เอามันมาทำการเรื่อยๆ บ่ได้ล็อกไป ตามเรียก
สวัสดีครับ ผมนาวุฒิจากช่อง Prawut Channel ครับผม มื้อนี้กะมาได้ออกหมาย โอ้ปากกำลังตอดเลย มื้อนี้กะมาออกหมายคลองหนองงูเห่าครับผม หลังจากมื้อวานกะมานี่นะครับมื้อวาน มื้อนี้ก็เลยมาซ้ำหมายเก่าครับผม มื้อวานมาคนเดียวแต่มื้อนี้มีทีมงานมานำครับผม นี่นะครับ ทีมงานคือเก่าเหมือนเดิม แซมไดเวอร์ครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ช่างน้อยครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็ น้ำมวยพอบ่อช่างน้อยครับ อยู่ในรถครับผม บอนนี่มัน แดดครับผม แดดบ่มีโฮมบ่มีหยังเลยครับ กลางแจ้งเลยมื้อนี้ เอามารอลุ้นรอติดตามน้ำกันครับว่ามื้อนี้สิมีแต้มมีผลงานมาฝากบ่ครับผม รอลุ้นรอติดตามไปน้ำกันครับ
ดูสิ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ดูแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูแล้ว
ขั้นหมันบ่ ขั้นหมันขั้นหมัน
ปลาตะเพียน
โอ้ใส่งามใส่งาม
ก็ต้องสาวขึ้นมาให้มันสูงกว่านั้นอีก
มาแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับผมปลาตะเพียน
มันจึงค่อยเห็น
ใส่งามครับผม
บ่งองหลุดนะ
ฮะ
ต้องดึงขึ้นมาให้มันคิด
แต่ว่าเขาเสียน้ำจังไร ขั้นหมันนี่ยังมาเสียดายเยอะด้วยเนี่ย โอ้มันมีลม
ครับครับ โดดไว้มาจะมาหมด แต่ว่าหันตามก็ขึ้นดีอยู่
เอาแซม ไปเฮาขยับไปบ้านหุ่นไป วันนี้ส่งเงียบปดอยู่หันยังมีโอกาสอยู่ได้ยังมือว่านยังกินอยู่ ครับผม ช่วงนี้กะ เวลา บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งครับผม ผักตบไหลมากวนครับผม กำลังไหลลงมา ปลากะ บ่กินครับผม เพิ่งจะได้แต้มเดียวครับ ปลาบ่เข้าแถมผักตบมากวนว่าจะ พากันขยับครับผม ขยับเปลี่ยนจุดครับ พูนว่าจะไปบอนหุ่นครับบอน ช่างน้อยย่างไปก่อนล่ะครับอยู่หุ่นครับ ว่าสิลองเปลี่ยนหมายเบิ่งว่า มันปลาสิได้บ่ครับสิเข้าบ่ ไปเอาเบ็ดไปก่อนเดี๋ยวจังมาเก็บขนของ ทางใดล่ะ
ขี่บ่ได้เด้อไปดูเด้อ
เอามาลองเบิ่งบ่นี่ครับ
เอาไปต้องค่อย ปลาตะเพียนเป็น
ว่าปลาสิเข้าบ่บ่นี่ โอ้เพิ่นเผา ชักเกอร์บ่นี่ ซื้อมาสองอันเฮ้อ เอาแซมเอาแซมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่บ่ล่ะ
จักแล้วสิบ่อยู่อยู่บ่
สายยานเรา อยู่สายยานแล้วแต่
เฮ้ยหลุด
ฮะ
หลุด ปึ๊ดไปเลยเออ
แม่นบ่
โอ้ดึงแห้งๆปึ๊ดไปเลยเมื่อกี้น่ะเอ้าขาด
โอ้ย โอ้ยเสียดายใช่ปะ
เก่าด้วยเนี่ย ตะกร้อเก่าไหม
โอ้ว่ามันสิมีแต้มเพิ่ม
บึกแห้งเลย
ตั้งแต่ เอามาตั้งแต่จากโมงเหรอมาถึง
ว่าสิเที่ยงบ่
บ่แม่นเที่ยงประมาณเที่ยงเนาะ
ประมาณเที่ยงล่ะ
เพิ่งจะได้แต้มเดียว สา ย้ายจุดมานึกว่ามันสิมีแต้มเพิ่มเอ้ยเสียดายใช่ปะ เอาดึงเลยดึงเลย อยู่ปะ ตากำลังเข้าฮะ
บ่อยู่ว่ะ
โอ้ยอยู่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 
โอ้อยู่อยู่
อยู่อยู่อย่าให้หลุดเด้อ โอ้ย
เลย
มาแล้วครับมาแล้ว
ว่านี่มันตีปากกา
โอ้ย ใครเนี่ยใครเนี่ยมีแต้มเพิ่มมา โอ้เบิ่งเครื่องบินครับผม ไปแล้วไปแล้วไปประเทศใดนอกเครื่องบินนี่เนาะ เอาตอนนี้ก็ 4:45แล้วครับผมว่าจะเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์กลับแล้วครับผม เอามาชมผลงานมื้อนี้ครับว่ามื้อนี้สิได้ จักแต้มครับผม มาลุ้นมาเบิ่งผลงานครับผม โอ้ย 2 แต้มครับผม ปลาตะเพียน2 แต้ม เกือบแห้วครับผมเกือบแห้ว แต่ก็ยังมีแต้มอยู่ครับผม ถือว่าบ่แห้วครับ เอามารอชมรอติดตามคลิปหน้าเด้อครับเด้อว่า คลิปหน้าสิไปหมายใดครับผม คลิปนี้ก็ จะ ปิดคลิปแล้วครับผมสวัสดีครับ